คือมันไม่ได้ตรงๆอยู่อย่างนี้ครับ มันเอียงแล้วก็กระดกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ทำตัวงานไฟล์ 3D ออกมาแล้วนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ซูมได้ซูมนะครับ โอเคครับ อาการหายไปแล้วนะครับ เป็นวงกลมครบรอบนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องคนรัก RC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก Channel ทุกคนนะครับผม ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ตัวนี้เป็น Schweizer นะครับผม เป็นฮอขนาด 470 นะครับ นี่ลำนี้เป็นฝาแฝดนะครับผม แต่ว่าจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับผมสำหรับลำนี้เป็นงานที่เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับลำนี้เป็นงานที่เพิ่งรับเข้ามานะครับ เป็นฝาแฝดนะครับผมรุ่นเดียวกันแต่ว่าโทนสีต่างกันนะครับ ก็คือเป็นงานดัดแปลงนะครับลำนี้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก็คือพี่เจ้าของลำนี้ เห็นคลิปลำนี้ครับเลยสนใจนะครับ ติดต่อมาทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็คือเป็นงานที่ดัดแปลงจากหางกลไกเป็นหาง brushless นะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ หางเป็น มอเตอร์ brushless ซึ่งแยกอิสระ กับชุด head หลัก แต่อันนี้ระบบเดิมนะครับ เมื่อ เห็นไหมครับ เมื่อ blade หมุนหางถึงจะหมุนนะครับ รอบมันจะทดจากตัว main หลักไปได้หางนะครับผม คราวนี้พี่เจ้าของลำนี้นะครับต้องการให้เป็นแบบลำนี้ต้องการให้ดัดแปลงใส่เป็นระบบ brushless แยกกันนะครับ แยกกันควบคุมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากลไกหางออกแล้วก็ทำเป็นชุดติดตั้งแล้วก็ เซตนะครับผมเซตลำใหม่เพราะว่าเซตลำใหม่เซตกล่องใหม่เพราะว่า brushless ต้องเข้าไปเซตที่กล่องให้เป็นระบบหาง brushless นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเซตตัวลำให้ใหม่ด้วยนะครับเซตให้แบบละเอียด โอเคครับก็ประมาณนี้จะสังเกตว่าโทนสีจะต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นขนาดเดียวกันนะครับผม นี่ดูนะครับอันนี้เห็นไหมครับตัวถังเป็นสีโทนเงินเงินนะครับส่วนตัวนี้เป็นโทน แดงนะครับบูมก็เหมือนกันลำนี้เป็นบูมแดงลำนี้เป็นบูมสีแบบออกเงินเงินนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ลงมือกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะครับผม นี่ สำหรับลำนี้มีตุ๊กตานักบินด้วยนะครับนักบินสเกล2นายเป็นแบบเต็มตัวนะครับมีขา มีมือนะครับจับคันบังคับอยู่ครับ ครับผมนี่นะครับเราก็ทำการรื้อนะครับแล้วก็ดัดแปลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์อันนี้เป็น ค่าเดิมของกล่องนะครับผมที่ยังไม่ได้เซตนะครับเป็นค่าเดิมที่ติดลำมานะครับ แต่ว่าผมเช็คดูแล้วนะครับ ต้องทำการเซต นะครับเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะยังไงเนี่ยเปลี่ยนเป็นระบบหาง brushless ยังไงต้องเซตกล่องใหม่อยู่แล้ว แต่ว่าผมจะไม่ใช้ค่าเดิมนะครับ เพราะว่าค่าเดิมเนี่ยดูหนักจนเกินไปนะครับ แต่หางหย่อนจนเกินไปนะครับ เกณฑ์หางตั้งมานะครับ หย่อนแล้วแต่ว่าตัว speed ลำนะครับตั้งไป 108 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตัวนี้เป็นลำสเกลนะครับ ตัวพารามิเตอร์ตั้งแบบนี้นี่ดู ตึงนะครับ ดูโหดจนเกินไป เดี๋ยวตั้งไว้ให้ใหม่นะครับผม ให้มันเหมาะสมกับลำสเกลหน่อยนะครับ จะได้ถนอมชุดไฟนะครับผม โอเคครับ ลุยครับ ก็คือตอนนี้เจอปัญหานะครับ ก็คือตัวกล่องถูกกดนะครับระนาบเอียงนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับช่องที่บากไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นรอยตัดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นชิ้นส่วนพลาสติกนะครับก็คือลำนี้ จากทางค่ายนะมันจะไม่ใช่กล่อง H1 คราวนี้มีการบรรจุกล่อง H1 ลงไปนะครับ แต่ว่ากล่อง H1 มันถูกบีบนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็นกาวสองหน้าที่เป็นตัวโฟมแข็งนะครับผม ตอนนี้กล่องทางด้านขวาถูกกดนะครับ ก็คือกล่องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ กล่องถูกกดให้เอียงขวานะครับเนี่ยนะครับ ดูจากระดับน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็ด้วยนะครับ ตัวกล่องก็คือถูกกดด้านหน้าแล้วก็ด้านขวา นะครับ ด้านหน้าถูกกดแล้วก็แกนนี้คือถูกเอียงขวานะครับ ฟองนี่ครับ ฟองอากาศจึงได้วิ่งขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็มาดูในแกนนี้ เห็นไหมครับ ฟองอากาศก็อยู่ริมฝั่งนู้น ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถูกกดด้านหน้าลงแล้วก็เอียงขวานะครับ อย่างหนักนะครับผม อันนี้ต้องปรับแก้นะครับ เดี๋ยวต้องทำการรื้อชุดนี้ออกมาใหม่นะครับผม แล้วก็ปรับตัวกล่องนะครับ โอเคครับ ไป ลุยกันครับผม นี่นะครับ มันเป็นรอยบาก ผมอาจจะต้องบากตรงนี้เพิ่มนะครับ เหมือนว่าเขาบากเดิมของเบอร์ของเดิมเนี่ยบากมันไม่พอนะครับ กดกล่องแค่ด้านเดียว ด้านนี้ไม่ถูกกด มองจากตัว เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ มองจากตัวกาวสองหน้าด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยก็คือเต็มปกตินะครับ แต่พอไปตรงด้านหน้านั้นนะตรงที่ถูกพลาสติกกดนะครับ ฟองน้ำเนี่ยมันถูกบีบแบนเลยครับผม โอเคครับ แต่ฝั่งขนุนนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ถูกบีบ ก็แสดงว่าถูกกดแค่ด้านเดียว โอเคครับ ปรับแก้นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ปรับแต่งตรง บริเวณกล่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ระนาบแกนระดับน้ำได้ทุกอย่างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่กระดกไม่เอียงนะครับผม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะตั้ง swash plate นะครับผม swash plate เพี้ยนไปประมาณ 2 องศานิดๆนะครับผม ก็เยอะพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ไปบินกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นส่วนของการทำตัวฟินตรงบริเวณหางนะครับ คือต้องการให้ เหมือนจริงที่สุดนะครับ ก็ย้ายฟินมาทางด้านขวานะครับ เพราะว่าตัวชุดใบพัดอยู่ทางด้านซ้าย มันจะเหมือนเฮลิคอปเตอร์จริง เสร็จแล้วก็ต้องทำองศาด้วยนะครับ ก็คือมันไม่ได้ตรงๆอยู่อย่างนี้ครับ มันเอียงแล้วก็กระดกด้วยนะครับ เอียงแล้วก็กระดกขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็โอเคครับ ก็เขียน เป็น drawing เป็น 2 มิติ แล้วก็ เขียนออกมาเป็น 3 มิติ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ามันมีความเอียงแล้วก็มีการกระดกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเหลือเอาชิ้นงานตัวนี้นะครับ ไปพิมพ์แล้วก็มาทดสอบนะครับผม ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องแก้แบบแล้วก็สั่งพิมพ์ใหม่นะครับ ลุยครับ ตอนนี้ก็ ทำตัวงานไฟล์ 3D ออกมาแล้วนะครับ ที่เหลือก็เอาเข้าโปรแกรม พิมพ์นะครับผม แล้วก็ไปสั่งพิมพ์เลย ตัวนี้ชิ้นงานก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้พิมพ์แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่มันใช้เวลานานตอนเขียนแค่นั้นเองครับ ไปครับลุยครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จะสังเกตนะครับว่าตัวหางนะครับจะเหมือนเฮลิคอปเตอร์จริงนะครับ เพราะว่าชุดโรเตอร์หางจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ฟินจะอยู่ขวานะครับ แล้วก็เขียนแบบนะครับให้ตัวฟินกระดกและเอียงมีองศาเห็นไหมครับ กระดกขึ้นแล้วก็มีเอียงมีองศานะครับ แบบนี้สวยมากนะครับผมก็จะสมจริงมากขึ้นครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ มาเล่น RC กันครับ กับ Schweizer 3 เบสนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์หาง brushless นะครับทำมาอยู่ฝั่งซ้ายให้สมจริงนะครับผม มาเล่น RC กันครับ ครับผมก็ นี่เราถึงสนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการเซตนะครับ จนได้ค่าที่โอเคแล้วนะครับ รอบแรกนะครับเซต test บิน บินได้ position hold ทำงาน แต่พอเวลาเราบินเดินทาง ตัวลำมีอาการไหล ก็คือมันเบรกปุ๊บแล้วไหลต่อ เบรกปุ๊บแล้วไหลต่อ แล้วก็เวลาสั่งเป็นวงกลมมันบินไปได้ประมาณสักครึ่งวงกลม แล้วมันก็แถไปนะครับ คือมันไม่เป็นวงกลมนี้ มันจะแถไปด้านนู้นนะครับ ก็ต้องทำการเอาลงมาปรับเซตใหม่นะครับผม โอเคครับ ปัญหาก็คือเป็นที่ชุด SWAT นะครับผม ก็ปรับค่าพารามิเตอร์ใหม่ แล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โอเค เนื่องจากว่าลำนี้นะครับค่อนข้างหนัก เป็นอลูทั้งลำนะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ 6 เซลล์นะครับผม เดี๋ยวเราไป test บิน รอบที่ 2 นะครับ ผมคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าปรับค่าที่ควรจะต้องปรับเรียบร้อยหมดแล้ว ที่เหลือก็ test บิน ลำนี้จะ ต้องเอาตัวแผ่น รองมานะครับ เพราะว่าลำของเขาข้างล่างมีพัดลมระบายความร้อนหญ้ามันทิ่ม เวลาวางลำแล้วพัดลมมันจะหยุดหมุนนะครับ แต่ไฟมันป้อนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมอเตอร์ของพัดลมมันจะเสีย ผมเอาแผ่นรองมา เดี๋ยวรอ GPS แป๊บนึงนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็จับดาวเทียมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับชุดหางนะครับที่ดัดแปลงจากหางกลไกเป็นหาง brushless นะครับ แล้วก็ ทำให้สวยสมจริงมากขึ้นนะครับ โดยการย้ายชุดหางมาอยู่ทางด้านนี้นะครับผมปกติมันจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับย้ายมาอยู่ทางด้านนี้จะเหมือนเฮลิคอปเตอร์จริงนะครับผมก็จะมีความเป็นสเกลมากขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราไปบินกัน มาร่มหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผม นี่นะครับ รอบสุดนะครับผม ตัวลำอาการไม่เขย่านะครับผมก็ยกลำขึ้นได้เลย นี่นะครับ เราดูนะครับ ปล่อยหยุดนะครับ หันหาง ปล่อยหยุดนะครับ ดูอาการนะครับ ยกขวา ปล่อย ยกซ้าย ปล่อย เดินหน้านะครับ ปล่อย เบรกนะครับผม ถอยหลัง ปล่อย เบรกนะครับ โอเค เดี๋ยวลองโหมดวงกลมกันนะครับ นี่นะครับ บีบเป็นโหมดวงกลมปึ๊บ ซูมได้ซูมนะครับ โอเคครับ อาการหายไปแล้วนะครับ เป็นวงกลมครบรอบนะครับผม เดี๋ยวเทสอีกรอบนึงนะครับ เป็นเลข8นะครับ นี้บินเป็นเลข8นะครับ ซูมได้ซูมนะครับ ปัดหางเองนะครับผม โอเค กดมาที่ normal นะครับ ลำก็จะเบรกนะครับ ตัวลงจอดนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผมลำเนี้ยจะหนักนิดนึงนะครับผมต้องใช้2มือนะครับผมน้ำหนักสูงมากนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ3เบส หางเป็นมัดเลดนะครับแล้วก็ ย้ายข้างให้เหมือนกับฮอจริงมากขึ้นนะครับผมนี่นะครับ โหแต่ต้องยอมรับครับว่าอารูทั้งลำหนักจริงๆ แล้วก็ วางบนนี้นะครับเพราะว่านี่ครับมีพัดลมข้างล่าง ถ้าเราเกิดว่าเราวางไปตรงที่หญ้าสูงๆพัดลมมันจะหยุดทันทีนะครับผมเดี๋ยวพัดลมมันจะเสียเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ถอดแบตเตอรี่นะครับ อึ๊บโอเค นี่นะครับ สำหรับลำนี้นะครับพี่เจ้าของอ่ะเขามีแบตเตอรี่6เซลล์และเขาก็ ใช้แบตเตอรี่6เซลล์ในการบินผมก็เซตกล่องให้เป็นค่าที่เหมาะกับแบตเตอรี่6เซลล์นะครับเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะกินพลังงานมากกว่านี้เยอะนะครับถ้าเราเซตเป็นรอบปกติของแบต3เซลล์4เซลล์นะครับมันจะกินพลังงานเยอะมากและจะบินได้เพียงแค่แป๊บเดียวนะครับผมอันนี้เซตให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่6เซลล์แล้วก็ตัว speed นะครับ speed ของที่ทำเป็นชุดหาง brushless เนี่ย ก็รองรับจนถึงแบต6เซลล์นะครับก็เลยไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเป็นชุด speed ที่รับไม่ถึง6เซลล์เนี่ยตัว speed มันจะมีปัญหานะครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ
นี่แหละครับก็เสร็จเรียบร้อย
ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
งานสวยๆนะครับผม
กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ
มีไฟสเกลแล้วก็เดี๋ยวพี่เจ้าของลำจะไปใส่
ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม
นักบินสเกลเพิ่มนะครับ
ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม
การบินก็ตามคลิปเลยครับผม มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ